วันนี้เราจะไป ชมบรรยากาศ นักเตะลิเวอร์พูลแมนยูวันนี้ ไปชมการซ้อมของนักเตะลิเวอร์พูลเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศกันไปเลย ตอนนี้เราอยู่ในรถไฟฟ้า คนเยอะมากเลย ไป ถึงแล้ว
Ramkhamhaeng Station.
มาครับวันนี้ อยู่ที่สนามหน้าสนามนะครับวันนี้ เข้าซ้อมลิเวอร์พูล กิจกรรมเตะบอล มาเตะบอล อย่ามาเตะบอลรับบัตรฟรีนะครับ ดูลุ้นบัตรฟรีจะได้ไหมจะเตะเข้าไหม ตาย
ขอดูเสื้อหน่อยค่ะ
ขอดูเสื้อ นะครับ
เต็มมากเลยนะ
เตะได้
น้องลูด นี่ตอนนี้คนก็เดินเลยนะคะ นี่ได้ค่ะได้สัตว์
กิจกรรมเตะบอล
ไม่เกิด
สนาม
ดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมครับ
ดีใจมากเลยที่
ผมสวัสดีทีคนแถวๆนี้แถวแตกตื่น
ผมอุตส่าห์นิ่งแล้วเมื่อกี้เนี่ยขอบคุณมาก
เป็นเกียรติอย่างสูงครับผม ยินดีครับ
ยินดี
โอ้เสียงดังดีเลย
อันนี้ที่นั่ง VIP
นั่งได้หมด เฮ้ยนุนเยสเจ็บเหรอ
เออแล้วพรุ่งนี้จะได้เตะไหม ใครทำแผลให้
เออ
คือเห็นยังเห็นนักเตะลิเวอร์พูลยัง เห็นไอ้ดำ ไม่ได้ซื้อพัดให้เลยเนาะ
นี่ดูคล็อปกำลัง เจอร์เก้นคล็อปกำลัง สั่ง การซ้อม
ฮะ ไม่อยากยืนเหรอ
อลิสัน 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 มาเต็มมาเต็ม โอ้
มาเต็มมาเต็ม
โรเต้ อาโน อาโน ซาลา เจโก้ เจโก้
เจโก้ เจโก้ sign for me please.
เจโก้
For my son. Thank you, thank you.
เจโก้
เจโก้ please.
เจโก้
Thank you, thank you.
โจต้าโจต้า
ซาร่า please.
ซาลา
โมซาลาโมซาลา
โมซาลา โมซาลาโอ้ โมซาลา โมซาลา ลาโบ ลาโบ ลาโบ
โบโบ
ลาโบ ลาโบ
นี่เฟอร์มิโน
บ๊อบบี้ ฟิมิโน บ๊อบบี้ บ๊อบบี้
เรียกเข้าไปบ๊อบเบ้
บ๊อบบี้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 
ไปเหลือคนเว้ย ฟาบินโญ่ ฟาบินโญ่มาแล้ว ช่วยกันเรียกหน่อยนะ ฟาบินโย
โอ้ยเหลือฟาบินโญ่คนเดียว
คนเดียวเอาหน่อยนะ
มันทำไม่แข็งแกร่งไงนะ มันจะอย่าดันนะคะเดี๋ยวมันจะลง
โอเคโอเค don't push yeah no problem.
เอาเจอกัน
แนวฟาบินโญ่
ทำได้
ฝั่งนี้บ้างเรียกไปฝั่งนู้น
ได้พร้อมกัน
อุ้ยเหลือ
ระวังนะคะ
โอ้ย ทำไมเสร็จแล้วฟาบินโญ่ ฟาบินโญ่ เรียกไปก่อน
ให้เขาฝั่งนี้ก่อน
ฟาบินโญ่ ฟาบินโญ่ ฟาบินโญ่
มันโยนให้เลยวะ อ๋อแค่ช่วงเดียวไม่มี
เวอร์จิลเวอร์จิลเวอร์จิล ฮะ ได้คนเดียวซาร่า ไปแล้ว
ขวาฝั่งนู้นหมดเลยอ่ะ
เวอร์จิล
มีอะไรสิ
เวอร์จิลเวอร์จิล เวอร์จิล เวอร์จิลเวอร์จิล เวอร์จิล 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 เวอร์จิล
ให้ดูเหรอ
ไม่ดันไม่ดันนะอย่าดัน
อย่าดันนะอย่าดันอย่าดันจะได้เซ็นการอย่าดัน อย่าดันกันนะ
ฮาวิ ไม่ทันเลย เฮนโด
เฮดโด
เฮนโด
เฮดโด เฮดโด
เฮนโด เฮนโด เฮนโด